ขายที่ดิน เก้า ไร่ติดถนนลาดยาง ทำเลสวย สาธารณูปโภคครบครัน ถนนวัดดอนยายเผื่อน หรือวัดดอนไผ่ใหญ่ สถานที่ติดกับวัดโพสุทธาลัย เห็นไหมครับพื้นที่สวยตอนนี้ปลูกอ้อยอยู่
สวัสดีครับวันนี้สมชายขายที่ก็ มานำเสนอที่สวยๆนะครับอยู่ติดถนนเลยนะครับ ถนนเส้นนี้นะฮะก็จะมีรถผ่านมากมายพอสมควรเลยทีเดียวนะตอนนี้ก็อยู่บริเวณ หน้าวัด นะ ติดกับวัดเลยพื้นที่แปลงนะเดี๋ยวจะให้ดู ที่นี่นะครับอ่าเห็นไหมอยู่ติดถนน เราขายทั้งหมดเก้าไร่นะ พื้นที่นี่หน้ายาวยาวน่าจะประมาณสักสองร้อยเมตรได้ เก้าไร่สนใจนะติดต่อศูนย์ หก ห้า หก สอง ห้า สอง สาม สี่ หนึ่งอันนี้เดี๋ยวจะให้ดูพื้นที่จะเป็นป่าอ้อย เขาทำป่าอ้อยไว้ก็คือขายทั้งหมดเก้าไร่นะถ้าเกิดท่านอยากจะแบ่งนะ เราก็จะแบ่งเป็นสองแปลงสี่ไร่กับห้าไร่ สนใจก็ติดต่อได้
ขาย เก้า ไร่ หรือท่านจะแบ่ง ห้า ไร่ สี่ ไร่ เราแบ่งให้ครับ พื้นที่สวยทำเลดี ติดถนน เหมาะสำหรับทำธุรกิจหรือปลูกบ้าน ถนนลาดยางขนาดใหญ่ตัดผ่าน จากแยกชันสูตรตรงไปทางสรรบุรี เลี้ยวซ้ายเข้ามาถนนสาย สามสองห้าสอง ไปทะลุบ้านจ่าได้ ถนนเส้นนี้จะผ่านวัดดอนไผ่ใหญ่ และวัดโพสุทธาลัย ไปทะลุที่สี่แยกบ้านจ่า เนื้อที่สวยครับ เก้า ไร่ สนใจจองด่วนราคาแค่ แปดจุดเก้า แสนเท่านั้นเอง แปดจุดเก้า แสนต่อไร่ ด่วนๆรีบๆกันเลยครับราคาถูกอย่างนี้ทำเลดีอย่างนี้ไม่มีอีกแล้วครับท่าน เก้า ไร่อยู่ตำบลไม้ดัดอำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรี รีบๆเลยนะครับที่สวยที่เด่นที่ดีทำเลดีโคตรๆ